ส่วนหนุ่มโดมก็ต้องสวมวิญญาณหื่นเพื่อเข้าฉากปล้ำสาวใหม่ในละครตะวันทอแสง ที่สาวๆบางคนเห็นแล้วอาจจะรู้สึกกลัวหนุ่มโดมไปเลย และที่ทำให้สาวๆออกอาการหน้าแดง ก็ต้องตอนที่โดมต้องปากประกบปากกับใหม่เนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าทั้งคู่จะรู้สึกยังไง
ไม่ไม่ไม่เคยเล่นเลยแหละอย่างเงี้ยไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นมาก่อนเป็นเรื่องแรกที่แบบเหมือนแบบ จับ บังคับตบจูบอะไรอย่างเงี้ยฮะเมื่อกี้ขาชี้ฟ้าแทบจะตกเตียงไปข้างหนึ่ง
ก็ไม่ค่อยบ่อยค่ะ แต่ว่าละครแต่ละเรื่องก็จะมีแบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าใหม่ก็ยังเก่งยังไงก็ยังเก่ง
คงต้องให้ตอนเดี๋ยวต้องให้ใหม่ช่วย train ให้แล้วล่ะครับเกรงไหมเหรอผมเกรงใจน้องมากกว่าผมพูดจริงๆนะแต่ว่าเพื่อความสมจริงครับแล้วก็เพื่อแฟนๆทุกๆคน เราก็จูบจริงนะครับ
และก่อนที่จะเล่นฉากนี้หนุ่มโดมก็ได้มาขออนุญาต เอ้ย มาบอกกล่าวกับสาวกัจจังเรียบร้อย
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมีแบบอะไรนะฉากข่มขืนนางเอก แล้วเราก็ขำว่าอ้าวเราบอกเราทำไมอะไรเงี้ยก็บอกไว้ก่อนให้เกียรติอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อโอเค
แล้วเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกยังไงไหมแป๊บ
ไม่นะคะรู้สึกการแสดงอะไรเงี้ยค่ะอย่าไปแปลบเลยเดี๋ยวเขามาแปลบของเราบ้าง <laughs> เราก็มีค่ะ